ก็สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Black Bear Channel นะครับผมวันนี้อยู่กับผมนนท์นะครับแล้ววันนี้นะครับผมจะมาทำ reaction เพลงใหม่ของ OG-ANIC นะครับผมชื่อเพลงว่าเรื่องเมื่อวานนะครับและเพลงนี้นะครับได้แรปเปอร์สองหนุ่มชื่อเสียงโด่งดังมา feat ด้วยนะครับนั่นก็คือ lazyloxy และ highhot นะครับผม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเลยกันนะครับเพื่อนๆก่อนไปชมฝากกดไลค์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมก็ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมเพลงเรื่องเมื่อวาน OG-ANIC featuring กับ lazyloxy highhot พร้อมกันเลยครับผม โอ้ highhot เห็นมือก็รู้เลย ใช่ป่าวะ Yeah
ต่อให้มีเวลาเนิ่นนานสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวานไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืมมันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียวกับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก
โอ้ย เสียงโคตรลื่นหูอ่ะ
ไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดินไม่ไหวกูก็แค่เติม like a burn it's alright
ในทุกๆวันกูลืมตาทั้งที่ไม่อยากจะตื่นมาหากไร้ครอบครัวที่เฝ้ารอกูว่านอนต่อจะดีกว่าอยากค่อยๆหลับแล้วหายไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ
อ๋อเลซี่
หรือเพราะว่ามันเริ่มสายไปยิ่งใช้ชีวิตเหมือนยิ่งบาปความคิดที่เคยใสสะอาดถูกสาดด้วยสีที่มืดลงไม่นานคงกลายเป็นปีศาจไม่มีอะไรจะมาเยียวยาได้เลยเว้นแต่บทเพลงอยากหยุดอยากหายไปในวังวนที่ไร้ซึ่งกฎเกณฑ์
ต่อให้มีเวลาเนิ่นนานสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวาน
โอ้สองคนนี้แม่งแบบว่าแม่งเข้ากันได้โคตรดีอะ
ไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืมมันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียวกับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอกไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดินไม่ไหวกูก็แค่เติม like a bird ต้องข้ามผ่านสถานการณ์ที่กดดันบางทีทำให้รู้สึกไม่เป็นตัวเองและหมดหวังทั้งที่ไม่ได้ทำอะไรทำไมบางคนเขาโกรธฉันแต่ไม่ใช่เรื่องของกูไงเป็นปัญหาของมึงแล้วแหละงั้นบางอย่างกูก็ทำโดยไม่มีใครที่เดือดร้อนนอกจากมึงคนเดียวเพราะจะโดนเขาจริงมึงเสือกร้องสิ่งที่ต้องการคงเป็นส้นตีน
ภาพสวยมากอ่ะ เอ็มวีแบบ แม่งแพนก้อนกันแบบเทพจัด
if you want กูนี่อยากเตะปลายขามึงจังหรือไม่ก็เตะท้องคนอย่างมึงนี่แม่ง
<laughs> ส้นตีนอิฟยูวัน
bullshit จัดเข้ามาซักมาเด็กมาเอากูแรปไทย
<laughs> อ่า
English yeah เอาพี่กวิทมาคลิกและกูไม่สนแล้วว่าใครจะเติงนั่นก็เพราะว่าชีวิตกูแม่งโคตรจะ hurt Flow fly และ Angry Bird we so high and safety first O G on the floor everybody get turned เวลา
โอ้ ท่อนเมื่อกี้ โฟจัดต้องต้องฟังอีกที ต้องฟังอีกทีเลย
นอกจากมึงคนเดียวว่าจะโดนเขาจริงมึงเสือกร้อง สิ่งที่ต้องการคงเป็นส้นตีน if you want กูนี่อย่าเตะปลายขามึงจังหรือไม่ก็เตะท้องคนอย่างมึงนี่แม่ง bullshit จัด เข้ามาซักมาเด็กมาอากูรับไปไทย English yeah เอาพี่กวิทมาคลิกและกูไม่สนแล้วว่าใครจะเติงนั่นก็เพราะว่าชีวิตกูแม่งโคตรจะ
อือหือ
hurt Flow fly และ Angry Bird we so high and safety first O G on the floor everybody get hurt เวลาเนิ่นนานสุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวาน
หืมเมื่อ โฟจัด
ไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืม มันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียว กับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก
highhot ยังไม่มาอีกเนี่ย
ไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดิน
รอนาน แล้วเนี่ย
ไม่ไหวกูก็แค่เติม
ไอ
like a bird it's alright
เมื่อย้อนเวลากลับไปในความสุขที่ผ่าน มันจะจบไปไวฉันยังสะบดในใจว่าอยากจะหยุดที่อยากเมื่อสัจธรรมและก็คำบางคำมันได้คล้ายกับถูกมีดบาดเมื่อก่อนกูก็เคยอ่อนแอขี้แพ้งอแงกูมันสุดขี้ขาดไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์แต่มันก็ผ่านไปไวกูเคยมีวันที่ดีที่สุดไม่ต่างจากใครๆทั้งหมดที่กูเคยสะบดมันก็เป็นแค่เพียงบางอย่างในใจและกูผ่านมันไปหมดแล้วไม่ว่าจะความสุขหรือความลำบากใดๆบางคนที่จากไปไกลเวลาผ่านไปไม่หวนมาบอกรักฉันกว่าใครๆแต่ทำไมการกระทำมันสวนทางมันเคยเป็นโลกที่สวยงามฉันเคยสุขใจตลอดวันฉันได้เข้าใจเมื่อเวลาผ่านไปว่าไม่มีสุขใดตลอด
ทำไมลามของไฮฮอปแม่งแบบ แม่งดูทรมานเลยวะ
ต่อให้มี
กาล
อือหือ
เวลาเนิ่นนาน สุดท้ายก็ผ่านไปเป็นแค่เมื่อวาน ไม่มีสิ่งใดที่มันยั่งยืนดีร้ายปะปนเดี๋ยวคนก็ลืม มันก็มีแต่ฉันเท่านั้นคนเดียว กับโลกที่มืดมนและคนลวงหลอก
โอ้
ไม่ว่ายังไงก็ตาม my life for real เพราะชีวิตกูยังต้องเดิน ไม่ไหวกูก็แค่เติม like a bird it's alright
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลงเรื่องเมื่อวานนะครับแม่ไม่ได้ฟังเพลงของ โอ จี นานเลยนะครับ โอ จี นี่ร้องแนวนี้ได้แบบว่าลึกแล้วก็เข้าถึงได้นะครับโอ้โหเรื่องเมื่อวานนะครับพูดเกี่ยวกับเรื่องร้ายๆที่มันผ่านมาเมื่อวานปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเมื่อวานไปนะครับแล้วก็ได้ lazyloxy กับ highhot มาเสริมนะครับทำให้เพลงนี้มันลงตัวเข้าไปใหญ่เลยเพื่อนๆโอ้ผมอ่ะเป็นคนไม่ค่อยได้ฟัง highhot เลยเคยฟังบุหรี่และควันถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟังอีกเลยนะครับแล้วมาฟังเพลงนี้นะโอ้โหลางของ highhot นี่แบบแม่งสื่อถึงความเจ็บปวดมากๆอ่ะสื่อถึงแบบวันเวลาที่แบบ เชี่ยกูแม่งทุกข์ทรมานต้องอยู่คนเดียวคอยคิดถึงแบบเรื่องเมื่อวานแบบ move on ไม่ได้นะเออในรามของ highhot นะครับเสียดายที่ยังไม่มีเนื้อเพลงนะครับ ก็เลยไม่ชัดเจนเท่าไหร่เพราะว่าฟังรอบเดียวนะครับ ปกติเคยจะฟัง lazyloxy กับ og-anic feat กันนะครับ วันนี้มี highhot มาเสริมด้วยทำให้เพลงมัน เติมเต็มมาเพื่อนๆ เข้าใจไหม <laughs> มันดีไปอีกแบบนะครับแม่ชอบเหลือเกิน เสียง OG นี่คือแบบนุ่มอ่ะ เสียงมันนุ่มเสียงมันแบบ พาลื่นหูแบบโอ้โห ส่วน lazyloxy เนี่ยเพื่อนๆหล่อ <laughs> lazyloxy หล่อมากครับ แล้วก็เวลาแรปแล้ว lazyloxy แบบเท่มากดูมีเอกลักษณ์มากครับ highhot นี่เสียงมาดุๆนะครับเออแล้วก็แบบแสดงความรู้สึกของ rhyme ที่แบบเจ็บปวดได้ออกมาได้เป็นอย่างดีคือโอ้สามคนนี้ลงตัวมากนะครับ ผมเห็น OG กับเอ่อ highhot นี่เขาขึ้นเวทีด้วยกันประจำปะเหมือนจะเคยเห็นแบบผ่าน YouTube นะครับ เหมือนเขาเป็นวงเดียวกันอะไรประมาณนี้ ไอ้ถ้าผิดขออภัยด้วยแล้วกันนะครับ OG เนี่ยเป็นคนที่ทำเพลงแบบ พอจะซึ้ง พอจะอารมณ์นี่ก็แบบโอ้โห ถึงอ่ะ มันถึงอ่ะเออแต่พอเป็นเพลงแบบว่าเพลง diss หรือว่า rhyme แบบกระแทกกระแทกกวนตีนกวนตีนนี่ก็ถึงอ่ะ คือแม่งเป็นคนที่แบบว่าได้ทุกแนวจริงๆ จะรักจะเศร้าร้องก็เพราะแรปกวนตีนก็ได้ diss ก็โหดคือแบบแม่งเป็นคนที่แบบผมว่าครบเครื่องนะครับ OG เออโอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิป reaction แบบนี้นะครับ ขอมากันได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ก่อนจากกันไปใช้ชีวิตอย่าประมาทและอย่าลืมดูแลสุขภาพให้แข็งแรงนะครับ วันนี้ผมนนท์ต้องลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปต่อไป บ๊ายบาย